ขออนุญาตครับสารวัตร เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดจุดสุดท้ายที่ถ่ายติดคุณเมย์แล้วครับ แต่กล้องมันดับไป5 นาทีเต็มๆครับ แล้วมันก็กลับมาใหม่ครับ ตรวจสอบแล้วตัวกล้องปกติดีครับ แต่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมมันดับไปช่วงนั้น
สวัสดีค่ะพี่ หนูมีเรื่องรบกวนค่ะ พี่พอจะมีครูติวเลขเก่งๆไหมคะ อ๋อ ใช่ค่ะ อืมหนูสู้ราคาค่ะพี่ พี่ช่วยเช็คให้ทีนะคะ ว่าครูเขาว่างช่วงไหน แต่หนูขอติวแบบตัวต่อตัวเลยนะคะ ได้ค่ะได้ ขอบคุณมากค่ะ ทำไมไม่กินข้าวล่ะลูก
ขอกินด้วยดิ
ก็บอกแล้วไงว่าอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่มีเงินใช้แล้วเนี่ย
แล้วว่าแต่ พอจะเหลือแหวนจากวงตระกูลสักวงสองวงไหม
เฮ้ยทำไม
ย่าโอนเงินให้100,000แล้วนะลูก ไปหาอะไรกินดีๆ จะได้ไม่ผอมอย่างนี้ แล้วก็เลิกคบไอ้รุ่นพี่ไพ่นั้นได้แล้ว
บอกได้ไหม ว่ายังไงคุณหญิงย่าก็ต้องรักมึง
ว่าแต่ไอคนที่เขาบอกว่าเหมือนไพ่ใครวะ
พี่อะ
เออวะ
ไม่เป็นไรช่างแม่งเถอะ ไปเปลี่ยนภาพลักษณ์ความเป็นไพ่ของเรากันดีกว่าเว้ย
ผีที่ร่างกำลังจะเลือนลางอะลุง มันเป็นเพราะอะไรอะลุง
ถ้าผีตัวไหนกำลังเป็นแบบนั้น อีกไม่นานดวงจิตของมันจะแตกดับ ไม่มีทางได้ไปผุดไปเกิดเลยเว้ย
จีน เธอโอเคไหมอะ
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะ
เธอจะไม่ให้ฉันห่วงเธอได้ยังไงอะ เพราะถ้าเธอหายไปอะ ใครจะช่วยฉันปราบผี ล้อเล่น ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะหาทางมาช่วยเธอให้ได้
อ๊อฟ ไปปราบผีกัน
โห